โยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เข้าตอนนี้ท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Friday Night Funkin' ในโทรศัพท์ที่ เอาง่ายๆมันเป็นของคนอื่น คนอื่นไม่เป็นคนสร้างนะครับ ไม่ใช่ของอันจริงๆแต่ว่าเขาสร้างมาดีมากเอาผมเล่นอยู่เนี่ย Unlock Hard Track ผมก็งงอยู่นะว่ามันจะทำยังไงถึงจะปลดล็อกอันนี้ได้ แล้วก็รู้แล้วว่าทำไง แบบ มัน บั๊กโอเค ซึ่งวิธีที่จะทำได้นะ เราต้องไปซื้อตรงนี้ก่อน ซึ่งคอยเนี่ย ถ้าเราไปซื้อตรงนี้ก่อนมันก็จะได้เลยเนี่ยเห็นไหม ให้เรา unlock แล้วเราก็ อยากเข้า free play ตรงนั้นเลยก็ได้นะแต่ว่าผมจะเข้าอันนี้กัน คืออันนี้เราต้องซื้อให้หมดก่อนนะ เราก็ไปเล่นอะไรกันเลย โอ้ยคือ พูดมั่วทำไมเนี่ย เราต้องซื้อให้หมดก่อนนะเพราะผมก็เพิ่ง เดี๋ยวเก็บตังค์ให้ถึง 5,000 บาท ได้ ปีโป โบปะปะโป แย่ เอ้ยเมื่อกี้คอยเฟซคือฝั่งนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเอาไม่ ปีโปปา เอาเลือกสิ ปีปา บอย ปีโป ไม่รู้ผมปลดล็อกที่ไหนดี แต่ว่าไปซื้อในกันดีกว่า อ้าวเมียวเมียวอุ้ย เอ้ยชอบคำนี้ โอ้รัวสะใจอะ เพลงนี้ก็2 นาทีเลยเนี่ย มันน่าจะรวมกับเราเปิดคลิปด้วยนะ โอ้มีคำหยาบด้วย R E O O O yeah อะ เมา เมาเมา แต่ถ้าอยากได้คูณ5เราก็ต้องยอมเสียเวลาละเดี๋ยวผมขออย่าเสียเวลา ตัด พอดูคูณ5แล้วมันดีมากเลยทุกคน ตอนนี้เราสามารถปลดล็อกเพลงที่2ได้แล้ว ถ้าจะไม่ผิดเพลงที่2น่าจะชื่อคำว่า freeze นี่ไง ไปเลย ถ้าปลดล็อกหมดแล้วเราก็จะได้เล่นแล้วนะ เจ เดนมันเฟด ไม่สิเสียงไปเลยไม่ใช่เหรอ เนี่ยผมงงอยู่อย่างนึงก็ อยู่แล้วล่ะเพราะมันเป็นเกมกอล์ฟ ปีปอปับโอ้ยเมื่อกี้กดไม่ทันเอ้ยมันเพลงนี้มันไม่ค่อยถนัดเลย Funky Friday ใน Roblox นะ ถ้าใครไม่รู้จัก Funky Friday แล้วใครดู Roblox อะลองไปโพสต์ดู เดี๋ยว ในใต้ description เดี๋ยวเขียนเอาไว้ให้ โอ้ย เอ้ยเพลงนี้มัน ไม่ได้เล่นตั้งนาน ไปฟังเพลงพวกมอดทริกกี้หมดแล้วอ่ะ ทริกกี้ไฟสามโอ๊ย โอ้ยเพลงนี้กดมัน แต่ความจริงมันง่ายมากเลยนะ ผมไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์บ่อยแล้วสักเท่าไหร่ปกติจะเป็นช่วงอัดคลิปจะเล่นโทรศัพท์มากหมดเลยนะ โอ้พระเจ้าอีกแล้ว วุ เมื่อกี้กดเทอร์โบ เจ้าคิโลค่ะจะเอาแค่นี้
PeerTuber แอปแสนมหัศจรรย์
รอแป๊บนึงนะ
มันเล่นวิดีโอได้
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปอันต่อไปกันเลย ตอนนี้เราก็จะได้ มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตังค์เนี่ย อุ๊บขอโทษ โอ้ โอ้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้ตกใจ คือเราก็จะดูอันนี้ก็ได้แต่ผมจะใช้ตังค์เพราะผมขี้เกียจดู ที่เรามาเล่นเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายกันเลยดีกว่า
Three, two, one.
แปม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  ท่านผู้ชม พระเจ้านี่ ก็รอการดูทีวีไปด้วยเล่นเกมไปด้วยภาคที่3คุณเล่นเกม ว่าเห็นว่าอุ้ยเร็วใช้ได้ เจ็บ โอ้โหเพลงมา epic มาก อย่าคิดว่าผมไม่เคยเล่น Friday Night Funkin' นะ แค่ไม่ได้เล่นตั้งนาน โอ้ยาวๆเลย มันจะมีท่อนที่โผล่มาด้วย โอ้ย ลืมตัวตลอดเลย เฮ้ยมันมี2นิ้วด้วยเหรอ โอเคฝึกเวลาได้2นิ้วมั่ง ดูสิ โอ้ยไม่ถนัดเลย โอเคท่านผู้ชมแค่นี้นะคลิปนี้มีแค่นี้บ๊ายบาย